เห็นด้านหลังนี้ไหม วัดเฉลิมพระเกียรติดอยปู่ยักษ์ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู บนจุดชมวิวนี่นะ เราจะพาไปดูวิวของ ฮิมดอยเมืองปานรีสอร์ทอีกมุมมองหนึ่งจะพาไปดูนะ เรากำลังเดินเนี่ยมันจะเป็นเห็นนะเดินตามเรารีบเดินดีกว่า ฝนมันจะหยดหน่อยตอนนี้มันอยู่หน้าฝนนะครับบรรยากาศดีก็เลยแบบว่า เห็นไหม โคตรงามเลย เห็นไหมโคตรงามเลย เดินต่อ อ่ะเอาให้ดูไปด้วยว่าเดินยังไง โอ้ขึ้นมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องนะโอ้ โคตรสวยเลย ที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยวัดเฉลิมพระเกียรติหรือเขตเนี้ยอำเภอเมืองปานเนี่ยจะเรียกว่าดอยปู่ยักษ์เราจะลองซูมดูนะว่า นี่ไง จะเห็นอยู่สองส่วนชัดๆก็คือข้างหน้าเนี่ย ฮิมดอยเมืองปานรีสอร์ทที่มีแนวรั้วขาวๆเนี่ยนะอ๋อชี้เห็นไหมเนี่ยรีสอร์ทด้านบนจะเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูอีก ที่เห็นเนี่ย พระประธานองค์ใหญ่นะของเมืองปานนะกำลังจัดสร้างเลยใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนั้นน้ำตกดอยปู่ยักษ์ป่าต้นน้ำบ้านปางอายรวมถึงป่าเมี่ยงดอยแม่แจ่มนะ เนี่ย แวะมานะครับอุ้ยซูมไปซูมมานี่ หรือไม่ก็สอบถามค้นที่เพจฮิมดอยเมืองปานรีสอร์ทสอบถามมานะชมบรรยากาศรอบๆโคตรสวย บรรยากาศโดยรอบนะ เห็นไหมเส้นทางสะดวกขวามือเนี่ยไปโรงพยาบาล สถานีตำรวจโรงเรียนอะไรหมด ติดกันก็เนี่ยเทศบาล นะ วิวนี่เลยแบงค์ธนาคารเซเว่น ครบหมด วิวด้านหลังนี่นะวิวด้านหลังนี่คือวิวเดียวกับที่เราขึ้นไปที่จุดชมวิวเมื่อกี้นะครับเนี่ยคือไฮไลท์นะไฮไลท์ของเมืองปานเลยนะใครมาเมืองปานต้องเห็นจุดนี้นะวัดเฉลิมพระเกียรติดอยปู่ยักษ์ วิวที่เห็นนี่คือวัดเฉลิมพระเกียรติดอยปู่ยักษ์เห็นไหม กำลังสร้างพระประธานอยู่นะ นี่ถือว่าเป็น Unseen Thailand จังหวัดลำปางนะ หมอกหนาทึบเลย วิวนะวิวโคตรอลังการไงคืออะไรรู้ไหมดอยจิจ้องนะคล้องคำนะ ข้างบนนี้นะสวยงามสูงมากๆโคตรสวยเลย พอดีเราอยู่ในมุมที่